นะครับผม โอ้สวยงามนะครับช้าๆนะครับผมค่อยๆช้าๆเบาๆนะครับตอนนี้นะครับ
รอหัวไฟแย่
หัวไฟว่ายังเยอะครับสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับนี่คือนางต่อคนสวยของสตาร์บอยซื้อยังลูก
แยมโลค่ะ
แยมโลป้าดซื้อเป็นตาแซ่บแท้หวานเจี๊ยบบ่นี่หวานเจี๊ยบบ่บ้างนี่ คิดว่าสิหวานเจี๊ยบบ่
ซื้อบ่หวาน
มองเลขใดมองเลขใด
400
400เนี่ยเว้ยนะครับผมน้องแยมโรนะครับน้องแยมโรคนสวยนะครับผมมองเลข400มาลูกนี่นะครับผมมาคิดเองเนาะเลข400นี่นะครับผมว้าวนะครับรอลุ้นรอเชียร์ใจคุณมากับไผมากับไผมากับคุณแม่บ่ ไหนคุณแม่ นี่ครับนี่นะครับสวัสดีครับนี่คือน้องนิพาดาบุ้งทองนะครับผมน้อง โชคอ๋อน้องต่อย <laughs> น้องต่อยนะครับผม นะสตาร์บอยนะครับผมมาสู่หัวใจชนะคือเก่าเนาะวันนี้เหลือแต่หมานบอลนะครับผมไฟล่าสุดเป็นไงลูก
ทีมผู้นำจากหมู่ที่3ส่งเข้าร่วมแข่งขันมาที่ของสตาร์บอย
กันล่ำดาบ
การตลาด
อันนี้ใส่หางเบาอ่ะ
หางเลยนะครับ
โบโห
กับหลายๆ
โปรดติดตามนะครับผมนี่คือน้องแยมโลนะครับโอ้น่ารักเลยทีเดียวลุงหลอดถ่ายลงเฟซได้อยู่มั้ยนี่แม่นวะนี่นะครับผมเดี๋ยวลุงหลอด
บังต่อไป
แคปลงเฟซเลยนะครับน่ารักเหลือเกินนะครับสำหรับน้องแยมโลอยู่ปะไดล่ะลูกอยู่ปะได
เดียวนะครับ
อยู่ปะได
นายกอดีตนายก
สี่ขึ้นปะหาแล้วโอเคนะครับผมมาเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ ได้เกรด4น้ำเขาวะ
เป็นเทพปากเก้าเก้า
โอ้เลข4นะครับเกรดเฉลี่ย4บ้างนี่ก็เลข4นะครับน้องแยมโลนะครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าไปเร้าใจไปกับน้องแยมโลรับรองหวานเจี๊ยบ นะครับทีมงานสตาร์บอยนะครับอยู่บนฐานมัน ตกแต่ง
สภาพอากาศบ่แน่บ่นอนนะครับวันนี้ ครับก็เลยพอทางไฟที่อยากจะร่วมเป็นไทยนะครับก็เปิดเริ่มทางเริ่มเด้อครับพอเปิดนะครับเลยสภาพอากาศนะครับ ไปทางคำไผ่เหนือนะครับตำบลคำไผ่เมืองไทยเจริญ ครับทำการจุดไฟ25บั้ง2 ฐานจุดนะครับ ครับพี่น้องค่ายไฟ แล้ว วันที่17จังสีโง่กลับไปหาพี่น้องที่ทางบ้านนองนะครับ ทางตำบลของอำเภอศรีละภูมิ ครับ19กลับมาหาพี่น้องทางบ้านกอกแก้วทางอำเภอหนองฮีนะครับ20 21อยู่หนองเป็ด22อยู่ องค์การ
ขอทีมงานสตาร์บอย จงโชคดี
สตาร์บอยครับ ไปหมุนลุยไปแล้วหมุนลุยลุยไปแล้วหมุนลุยลุยไปแล้วหมุนลุยลุยไปอย่าหยุดอย่าโค้งกลับมาโค้งมาหยัง ที่รี่เลย โอ้ ไปแล้วนะครับโค้งกลับมาอีกนะครับผม
เตะดาบแล้ว ไปตัวยอดนะครับ
ไปตัวยอดแล้วนะครับ
ไป
ไปตัวยอดเทิงๆนะครับ
ครับสูงแล้วนะครับสูงแล้ว
สูงแล้วนะครับไปตัวยอด
บินสูงแล้วลางไปลูก
ปีนสูงแล้วล่างไว้ลุกล่างไป อย่าเลี้ยวหลายเบาเบาเบา
ลางฟ้า
โยกลูกโยกล่างไปล่างไปยังล่างอยู่นะครับเอ็นเบนแล้วเบนแล้ว
กำลังได้
เบน
40ลางไปอีก
40ล่างอีก โยกลูกโยก
ไปอีก
ไปอีก
45ตีลังกาเอ๊ะ
อันนี้หมอเจาะนะครับ45วินาทีตีลังกาเอ๊ะนะครับผม หมูสวยงามนะครับช้าๆนะครับผมค่อยๆช้าๆเบาๆนะครับตอนนี้นะครับ
รอหัวไฟแย้ม
หัวไฟไว้ยังเยี่ยมนะครับเพชรโจโลแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมใส่หัวดอมอยู่นะครับ
ปิด กับปิดกับปิด
ปีดเปิดแม่ลูกเปิดแม่
หางกี่
หางดีครับเบื้องต้นนะครับ ควันยังออกดากครับหัวบ่ยังเปิดนะครับแต่เบาอยู่นะครับผม เห็นตัวใหญ่อยู่แต่เบานะครับ
ใส่หัวเป็นตัวเดินเบาๆบ่วนนะครับหางนี้
โอ้ยเสียวนะครับบ่วนนะครับ
ใส่หัวเป็นตัวไหลนิ่มๆเบาๆด้านขวาของควันสุดๆ
ใส่หัวไหลอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เห็นพุ่มพูพุ่มพูอยู่นะครับก็พอเห็นได้นะครับ
ครับปือว่านี่อ่านไล่ซื้อนะครับบังไฟที่จะจุดอยู่นี่นะครับ พอจะเห็นว่าสตาร์บอยนะครับเป็นที่เด็ดขามือของเต๋แดงเลยนะครับมีแล้วโตกิน
โอ้เบานะครับเบาคอยลอยคอยเคลื่อนโตเบาๆบ่วนนะครับใส่หัว
เตว่ามีแล้วโตกิน ครับเรียบร้อยดีนะครับถ้าอยู่ในสภาพนี้
เป็นโตไหลเบานะครับ
ดูดนมแปดบ้านเล
เบานะครับเบามากๆเลยนะครับถึงก็ขันเบารุนแรงหมดแล้วนะครับ
ย
แต่ มันบ่ค่อยโยกบ่วนมันก็เสียวอยู่นะครับมันโจโลอยู่นะครับ
ครับผม ขับรถกันไปเรื่อยๆนะครับมันบ่วน
ผ่านหวกเศร้าโฮมนะครับบังไฟบ่วนนี่เสียวนะครับแต่เบานะครับบ่วนแต่
แต่ว่ามันเบา 130ผ่าน
130คะแนนผ่านไปนะครับบ่วนแต่เบานะครับตอนนี้นะครับ สุดยอดนะครับ
ครับลีลาการลงนี่สิค่อยๆเอาหัวเป็นตัวเคลื่อนเบาๆนะครับ
ใส่หัวโตเคลื่อนเบาๆนะครับ
ครับบ่ผิกบ่วน ตัวเล็กเหมือนอีจ่อยเลย
ตัวเล็กเหมือนอีจ่อยเลยนะครับผม
นะครับวนแล้ว
ทุกคนนี่ ตอนนี้นะครับผมไอ้ที่สีบอกว่าไฟว่างหางแล้วนะครับผม เห็นตัวเล็กเหมือนอีจ่อยคือคนนี้นะครับผมแน่นะครับตัวใหญ่เหมือนพี่เป้นะครับคือคนนี้นะครับนี่แม่เลี้ยงเป้นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับเบ้ยนะครับ
ขาวเบาๆ280ผ่าน
280คะแนนผ่านไปหวานเจี๊ยบนะครับ
มันสิไหลขวานะครับต่ำมามันสิไหลซ้าย360ผ่าน
360คะแนนผ่านไปนะครับ
ครับก้อนขาวนะครับ ก้อนขาว
เอาเห็นซุ่มเห็นนก
นะครับกินริมขวานะครับ
ซ้ายขวาอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับกินริมขวานะครับผมนี่นะครับ
ครับแน่นอนนะครับสุดยอดมาก
เอา คือบ่เห็นล่ะ
ถือกระมูบ่เส ถือก้อนหมู
โอ้เมบดีความดีเบานี่ลงมาแต่เทิงกับเมบแนวนี้นะครับ
เคลื่อนโตเข้าไป
เคลื่อนโตเขา
หลุดจากก้อนดำมันจะมีผักขาว ผักที่อยู่เหนือจาก
บาลุดไปแล้วนะครับลุดไปใหม่ไปแล้วนะครับผม
ตามลงมา
ตึง
400พอดี
400พอดีหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ